เป็นเสน่ห์ของท้องทุ่งครับของคนอีสานเรา ตอนนี้ก็เข้าฤดูฝนครับตามท้องทุ่งก็จะมีน้ำเจิ่งนองน้ำขัง ตอนนี้ลูกออสเริ่มมีครับ มีทั้งลูกออสที่เรียกว่าฮวกครับฮวกกบฮวกเขียด ซึ่งคนอีสานสามารถที่จะหากินเองได้ตามธรรมชาติครับ ฝนตกก็หากบหาเขียด เขาเรียกว่ากั้นกบกั้นเขียดครับ แถวบ้าน หาส่องกบส่องเขียด หาส่องปลาครับ หรือว่าไต้ปลาครับ ไต้ปลาภาษาอีสาน <laughs> อีสานวรรณคำครับก็เป็นเสน่ห์ของท้องทุ่งอ่าเดี๋ยวมาชมวัวกันครับ ไม่ได้เล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟังนานแล้วครับ ชมในกลุ่ม เดี๋ยวไปชมวัวกัน อ้าว นี่อะไรนี่ อันนี้ก็เป็นทีมงานภารโรงครับ ทีมงานภารโรงที่คอยดูแลคอกวัวให้เราครับ ก็มีหลายพันธุ์ครับ มีไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นใจแอนครับ เป็นลูกผสมใจแอนใหญ่ครับ ใหญ่มาก แล้วก็มีลูกผสมอเมริกันบอลครับตัวนี้ อเมริกันบอล ไอ้ตัวแดงๆเนี่ย ไม่ใช่แดงออกแดงๆน้ำตาลนี่บาร์บอนเรดครับ ไข่ละแม่นี้ไข่ละครับบาร์บอนเรดนี่ก็อเมริกันบอลครับตัวนี้อเมริกันบอลอ้าวมีรอยอนปาล์มอยู่ตัวหนึ่งครับ นี่นี่สีเขาออกลายๆหน่อยรอยอนปาล์มคุยเรื่องไก่งวงสักนิดนึงครับ ก็เป็นเสน่ห์หนึ่งสีสันของคอกวัวครับเขาก็ยอมมากินหญ้าครับ หน้าคอกวัวตรงนี้แหละครับ กินหญ้ากินแมลง ก็เป็นเสน่ห์เป็นสีสันของคอกวัวครับ อย่าไปทำอย่างเดียวครับทำในหลายอย่างครับ ให้มีเขาเรียกว่าอยู่กันแบบผสมผสานครับ สร้างความสมดุลให้กับฟาร์มของเรา อ่าทีนี้มาดูวัวอ้าวตัวนี้ใหญ่เลยครับ <laughs> อันนี้ใหญ่เลย เป็นใจแอนครับใจแอนอ่าทีนี้มาดูวัวกันครับ เรามาดูวัวกัน เริ่มตั้งแต่แม่แรกเลยครับ แม่นี้ครบกำหนดคลอดวันที่สิบหกครับ อีกวันหนึ่งสองวันครับ ก็จะคลอดแล้ว ผสมแจ็คพอตร้อยล้านเอาไว้ เป็นแม่เฟรมใหญ่ครับ เป็นแม่เฟรมใหญ่มากๆ แม่นี้ ก็ขอให้ในตัวเมียนะ <laughs> ไม่ใช่ผสมแยกเพศแล้วได้ตัวผู้ครับขอให้ได้ตัวเมียครับอ่าดูลักษณะคอกนะครับ วัวที่เราครบกำหนดคลอดเนี่ย เราก็จะเอาเข้าไว้ในคอกปฏิบัติการครับ ก็ทำเป็นส่วนหนึ่งของคอกใหญ่เอาไว้ประมาณสักสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรครับ ประมาณนี้ ซึ่งภายในคอกก็จะมี เขาเรียกว่าซองวัวครับ ซองสำหรับเอาเข้า ไม่ว่าจะเป็นทำคลอด รีดนมให้ลูกครับ ช่องนี้ลูกเขาจะเข้ากินนมได้สะดวกครับตรงนี้ครับ ลูกเขาจะเข้ากินนมได้สะดวก เวลาแรกเกิดต้องช่วยครับ บางทีวัวเราต้องช่วยแรกเกิด ซองด้านหน้าก็มีไว้นิดนึงครับ ตัวนี้มีเขาเรียกว่าเอาไว้มัดวัวครับ เอาไว้มัดวัวหน่อยจะได้สะดวกครับ เราสนตะพายก็ดีฉีดยาดึงมัดราวด้านหน้าจะทำให้เรา ทำงานได้สะดวกครับ มี ที่ล็อกคอให้เรียบร้อยครับ ครับที่มาดูแม่ถัดไปครับ อ้าว แม่นี้ก็ถือว่าแม่ใหญ่มากครับ ครบกำหนดคลอด เมื่อวานครับ <laughs> ยังนิ่งอยู่เลย เป็นแม่ที่ใหญ่มากๆครับ เป็นแม่ที่ใหญ่มากๆครบกำหนดคลอดเมื่อวานครับ อันนี้ก็ผสมแจ็คพอตร้อยล้านแยกเพศไว้ครับ น่าจะไม่เกินวันสองวันนี้เพราะนมเขาเริ่มลงแล้ว ท้ายเริ่มลง นมเริ่มตั้งเต้าแล้ว นมเริ่ม เริ่มเป่งขึ้นครับ เริ่มเป่งขึ้นน่าจะไม่เกิน วันสองวันนี้ ผสมแจ็คพอตร้อยล้านแล้วไว้ ครับขอให้ได้ตัวเมียนะครับ ขอให้ได้ตัวเมีย อ่า อ้าวเด็กๆก็ตามมาใหญ่เลย <laughs> เห็นไหมครับ ความน่ารักของฟาร์มครับ ความน่ารักของฟาร์ม อ้ามาดูตัวต่อไป อันนี้ รอตรวจท้องครับ ผสมเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ใหญ่ครับ เป็นแม่สีดำ อันนี้ผสมเคฟสามหนึ่งเอาไว้ประมาณเจ็ดเดือนครับ แต่ตัวนู้นก็มานั้นครับ ตัวแม่โบ้ยข้างหลังให้ลูกสวยครับ ตัวนั้นให้ลูกสวย ให้ลูกสวยตัวนู้นครับ แล้วก็ท้องเจ็ดเดือนครับ อ่า อันนี้ เป็น พ่อพันธุ์ ลูก วี แปด ครับ ก็ใช้งานมา สองสาม ตัวแล้ว ก็ให้เขาคอยจับสัตว์ครับ ยังไม่ จับสัตว์แล้วก็แยกเอาไว้ผสม อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ลูกของแรดด็อกครับ พ่อสีโบ๊ทแต่ลูกออกมาแดงแป๊ดเลยครับ <laughs> สวยมาก อันนี้เป็นเลือดร้อยครับ ตัวนี้ เป็นเลือดร้อย ใบตองเลือดร้อย ครับ เพิ่งผสมไปครับ ตอนนี้เริ่มดีหน่อยครับ เริ่มมีหญ้าสดทานแล้ว เริ่มมีหญ้าสดกินแล้ว เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นฤดูแล้งครับ กินแต่มาม่า กินแต่ฟาง เสริมหัวอาหารบ้าง ก็เพิ่งผสมไปครับ แม่นี้ ลูกสามเดือนพอดีเป๊ะผสมครับ ผสม สองสี่สี่ครับ วอลันเทียแยกเพศให้ เห็นไหมครับ คอกหลังจากผสมเสร็จก็จะขังเอาไว้ครับ จะไม่ให้เขาออกไปยุ่งกับใครประมาณสักอาทิตย์หนึ่งในคอกปฏิบัติการ อ้าว อีกแม่นี้ล่ะ แม่นี้ก็ครบกำหนดคลอดเหมือนกันครับ แม่นี้ แม่นี้ครบกำหนดคลอดเหมือนกัน ผสมแจ็คพอตร้อยล้านครับ แยกเพศ <laughs> วันนี้ครบกำหนดคลอดทั้งหมด หนึ่ง สอง สามตัวครับ ครบกำหนดคลอดสามตัว จะได้กินน้องนะวันนี้ ก็สำคัญมากครับ การทำคอกนั้น การทำคอกนั้นต้องทำกว้างใหญ่ไว้ครับคอกที่คอกนี้ก็จะเป็นคอกใหญ่ประมาณสัก สิบห้าคูณยี่สิบ เมตร แล้วก็จะมีคอกปฏิบัติการอยู่คอกนึงครับ เป็นคอกปฏิบัติการพูดง่ายๆคือห้องพยาบาลนั่นแหละครับทำเอาไว้ประมาณสักสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบครับของคอกที่ทำเอาไว้นี่ ภายในคอกก็จะมีหลายๆอย่างครบครับมีน้ำกิน มีรางอาหารที่สะดวกครับช่วงนี้ได้กินหญ้าสด และที่สำคัญครับจะต้องมีซองครับ ครับมีซอง มีซองครับ มีซองเหมือนเดิมครับที่ผมบอกต้องมีช่องสำหรับให้ วัวแรกเกิดเราเข้าไปกินนมแม่ได้สะดวกตัวนี้เขาเลยเปิดช่องเอาไว้แล้วอย่างนี้ครับ รีดนมก็สะดวก แล้วก็มัดขาเขาหน่อยนึงนะครับอย่าลืมมัดขาแม่นะครับเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแม่เตะเอา ต้องมัดขาให้ดีโยงขาให้ดี ด้านหน้าก็มีที่ล็อกคอครับตัวนี้ ที่ล็อกคอให้เรียบร้อยครับตัวนี้ ก็ทำง่ายๆครับที่ล็อกคอ เราใส่จุดหมุนเอาไว้ให้ดีครับเห็นไหมครับ แต่หมุนมันก็จะหมุนได้อย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็โยกได้ง่าย เราโยกโยกรัดคอได้นะนี่ ครับก็เป็นสองปฏิบัติการ ด้านหน้าก็จะมีราวนี่ทำไว้นิดนึงนะครับตัวนี้มันจะช่วยให้เรามัดวัวได้ดี ไม่ต้องไปดึงคอเขาพับเข้ากับผนังคอก เราโยงมาด้านหน้าครับมัดให้ดี เดี๋ยวก็ทำแผงเอาไว้นิดนึงครับอย่างนี้สำหรับเวลาเราทำเขาเรียกว่า อย่างเช่นหนักๆหน่อยก็สนตะพายอย่างเงี้ยครับเจาะหู ครับวัวเขาจะดิ้นแรงเราต้องล็อกให้ดีครับล็อกมัดให้ดี หรือแม้แต่ฉีดยาครับฉีดยา จะได้สะดวกครับเห็นไหมครับแต่ละจะทำเอาไว้อันนี้ทำคู่เลย ทำคู่ เอาไว้ ก็มีประตูเปิดเข้าสักหน่อยนึงครับตรงนี้ นะ มีประตูเปิดเปิด เปิดเข้าออกสักหน่อยนึงจะได้สะดวกครับ เน้น ให้คนดูแลวัวหมอวัวได้สะดวกและสำคัญปลอดภัยสำหรับคนแล้วก็วัวครับ <laughs> มีประตูให้เรียบร้อย ครับมีประตูให้เรียบร้อยครับ ประตูทำให้มั่นคงแข็งแรงนะครับทำไม่ดี เดี๋ยววัวเอาคอเข้า เสร็จแล้วออกไม่ได้พาประตูพาอะไรวิ่งครับก็เคยเจอปัญหา ครับก็เคยเจอปัญหา ครับนี่มาเล่าหัวต่อครับนี่ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าห้องปฏิบัติการครับห้องพยาบาลสำหรับวัว ก็ขอในตัวเมียนะครับอันนี้ก็แจ็คพอตร้อยล้าน <laughs> ขอให้ได้ตัวเมียนมนี่ลงแล้วครับเห็นไหมครับ นมนี่เป่งละ นมนี่เป่งละ ขอให้ได้ตัวเมียครับทั้งสามตัว เห็นครับเด็กๆที่นี่ค่อนข้างจะสวยครับ ครับ ก็จะตีเบอร์ใส่หัวไว้ เห็นไหมสีแดงเข้มครับ <laughs> สวยมากๆ หนา ผสมหมดแล้วครับ แม่นี้อ่าแม่นี้ ผสม โวลันเทีย สองสองสี่ครับ แยกเพศ ครับสวยแม่นี้ ดูแต่ละตัวครับ วัวที่นี่ก็ค่อนข้างจะสวยครับ สวยเลยเลยครับ สีแดงเข้มหนา แดงเข้มหนา อ้าว อีกแม่หนึ่งลืมไปครับ ไม่ใช่สามแม่นะครับ สี่แม่ที่ครบกำหนดคลอด ครับ แม่นี้ผสมเคฟสามหนึ่งแยกเพศครับ แม่โบ๊ทอันนี้ลูกสวยนี่ครบกำหนดคลอดเหมือนกันครับ เห็นไหมครับว่า คอกปฏิบัติการเนี่ยเราทำเอาไว้คอกสองคอกไม่พอนะครับ อย่างเคสของผมเนี่ยครบกำหนดคลอดพร้อมกันสี่ตัว เห็นไหมครับ เรามีคอกปฏิบัติการอยู่สี่คอกพอดี เนี่ยมีอยู่สี่คอกพอดีเป๊ะเลย ได้ใช้งานเต็มที่เลย ครับ เห็นไหมครับ เกลือแร่สำคัญครับ เกลือแร่นี่ เวลาเราแขวนเกลือแร่นี่แนะนำนะว่าอย่าให้เขาไปชิดเหล็กครับ โดนตรงไหนเป็นสนิมตรงนั้นครับ ก็พยายามแขวนเอาไว้ อย่าง อย่างที่ข้อนี้ก็จะแขวนเอาไว้ราว แขวนไว้ที่ราว ราวตรงรางอาหารครับ เพื่อไม่ให้เขาโดนเหล็กครับ โดนเหล็ก โดน เรียกว่าชิ้นส่วนของคอกเราทำให้ชำรุดเสียหายครับ ครับ ก็เป็นลักษณะของเทคนิคการวางก้อนเกลือแร่ อาจจะใช้ พี วี ซี งี้ก็ได้ครับ จะได้กินหมุนง่าย กินหมด กินเกลี้ยง ไม่เหลือแตกหักทิ้งครับ เขาจะกินหมดกินง่ายเรียงๆก็จะหมุนเนี่ย <laughs> หมุนเหมือนเหมือนกังหันเลยครับ เหมือนกันครับ ให้วัวมีช่องให้ลูกได้กินนมได้สะดวก มี มีประตูเข้าออกครับตรงนี้ มีประตูเข้าออกให้เรียบร้อย ให้ ให้เราเข้าออกได้สะดวกครับ เข้าออกได้สะดวก ครับ อ่า ในตัวเมียนะ สวยมากครับแม่นี้ สมเคฟสามหนึ่งแยกเพศเอาไว้ ครับ สมเคฟสามหนึ่งแยกเพศเอาไว้ กินหญ้าสด โอ้ สวยจริงๆครับแม่นี้ ดูแผ่นหลังนะครับ หนา สวยมากๆครับ เป็นแม่ที่สวยมากๆ นมก็เริ่มเป่งแล้ว โอ้ กินน้องพร้อมกันสี่ตัวกินไหวไหมนี่ <laughs> ครับ แอลน่าจะคลอดนะครับ ดูท้ายเขาลงแล้ว แม่นี้ ท้ายเขาลงแล้ว ปลอดปลอดภัยเด้ออีหล่า อันนี้ก็เด็กๆครับ อันนี้เป็นเด็กๆ เป็นเด็กพึ่ง นี่แหละครับ แม่เขากำลังจะคลอดนี่แหละครับ ลูกเขา เลี้ยงวัวต้องให้ได้ลูกปีละตัวนะครับ บำรุงให้ดี บำรุงให้ดีครับ เห็นไหมครับ สีสวยทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นลูกเขา ลูกเคฟสามหนึ่งครับพ้นชุดนี้ <laughs> สวย อันนี้ก็สวย ศูนย์เจ็ดนี่ก็สวย สวย ตอนนี้หญ้าก็เริ่มงามครับ ฝนตก เห็นไหมครับ พอฝนลงหญ้าก็เริ่มงาม เป็นหญ้าแพงโกล่า ที่นี่ก็จะเน้นเป็นแพงโกล่าครับ แพงโกล่านี้ การทำแปลงจะยุ่งยากแค่ปีแรกครับ ปีแรกนั้นจะมีหญ้าปน หญ้าอื่นปน โดยเฉพาะไมยราบ เพราะไมยราบเราต้องยอมเสียเวลาเสียแรงในการกำจัดนะครับ ไม่งั้นเราหนึ่งถ้าเขาได้ขยายแล้วเนี่ย เวลาเราตัดก็ดีเอามาให้วัวกินเนี่ย มันจะปักปากวัวเรา หรือไม่ก็เขาค่อนข้างจะคลุม พูดง่ายว่าเป็นคู่ต่อกรที่แข็งแกร่งของแคนโกล่าเรา หญ้าอื่นไม่ต้องกลัวครับ หญ้าอื่นพอเราตัดประมาณสักปีหนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สามแทบจะไม่มีหญ้าอื่นปน สังเกตดูนะครับ ปี ปี อันนี้ปีเข้าปีที่สองครับ แปลงนี้ พอเข้าปีที่สองเนี่ยแทบจะไม่มีหญ้าอื่นปนเลยครับ แทบจะมีหญ้าอื่นปน เขาจะเลื้อย เห็นไหมครับ ลักษณะของแพงโกล่าเนี่ย เขา เขาจะมี เขาเรียกว่าลำต้นที่เลื้อยครับ ชุดหนึ่งขึ้นแนวดิ่งแล้วก็เลื้อยตามแนวราบครับ ตามแนวราบ ออกรากแตกหน่อ คุมพื้นที่ได้ค่อนข้างจะเร็วครับ ค่อนข้างจะเร็วครับ ส่วนหลายๆอย่างครับ การเลี้ยงวัวจะว่าง่ายก็ง่ายครับ อันนี้เป็นระบบน้ำครับ จะใช้ถัง ที่นี่จะใช้ถัง อ่า ถังเมตรยี่สิบ ถังส้วมเรานี่แหละครับ มาต่อวางให้ดี ก็ใช้วัสดุ เขาเรียกว่ายาแนวกันซึมซึ่งมีขายครับ ตาจระเข้ยานี่เห็นไหมครับ อันนี้น้ำเต็มนี้ไม่มีซึมเลย เงียบปิดเลย เงียบปิดเลย ก็เปิดน้ำเอาไว้ครับ เป็นน้ำฝนด้วยก็ได้ครับ หน้าฝนเนี่ยเราเก็บน้ำฝนเอาไว้ พอเก็บน้ำฝนแล้วก็ให้ ให้เก็บเอาไว้สำรองสักถังสองถังครับ แล้วก็ใส่ลูกลอยเอาไว้ครับ เห็นไหมครับ เราติดระบบลูกลอยเอาไว้ ไม่ต้องมาคอยเติมบ่อยๆ เห็นไหมครับ พอ พอน้ำลดเขาก็จะเติมเอง พอ พอน้ำเต็มแล้วเขาจะหยุดเองครับ เห็นไหมครับ ทำให้วัวเรามีน้ำกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วัวจะกินน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าระบบย่อยจะเกิดความร้อนเกิดแก๊สน้ำถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้วัวเรากินฟางดี กินอาหารดี สุขภาพดีแข็งแรงครับ นะครับ ก็เป็นเช้าๆนานๆได้มาเล่าเรื่องวัวครับ <laughs> เล่าเรื่องวัวให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกัน